ส่วนตอนนี้ได้เวลาไปหาของกินกันแล้วคุณผู้ชมรู้จักขนมจีนไหหลำไหมดิฉันจะพาไปทานขนมจีนไหหลำสูตรโบราณบอกเลยว่าหาทานยากมากๆค่ะ
เฮ้ย
ไปเลยจ้านี่นี่หน้าตาแบบนี้คุณเคยทานกันไหม
ไหน ๆ ๆ อุ๊ยแปลกอะ
ขนมจีนน่ะรู้จัก
ค่ะ
แต่ขนมจีนไหหลำไม่รู้จัก
งั้นเดี๋ยวจะพาไปทำความรู้จักนะร้านขนมจีนไหหลำเจ๊วา
เฮ้ย
เจ๊หย่งนะคะต้องบอกว่าเป็นความอร่อยที่ยาวนานมากๆนะเขาเปิดขายมาแล้วหกสิบกว่าปี
อืม เฮ้ย
เป็นหกสิบกว่าปีที่ยังใช้สูตรดั้งเดิมตั้งแต่ตอนเปิดร้านมีทั้งแบบน้ำแบบแห้งมีทั้งเนื้อวัวและเนื้อหมูซึ่งทางร้านเขาแยกหม้อนะคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลนะคะแยกหม้อเนื้อแยกหม้อหมูอย่างชัดเจนเลย
ครับ อ๋อ เออ
อยากรับประทานให้อร่อยต้องไปฟังทายาทรุ่นที่สามเขาฝากบอกมาแบบนี้ค่ะ
สำหรับเมนูน้ำกับแห้งนะคะ ลูกค้าจะชอบทานเมนูน้ำมากกว่าค่ะเพราะรสชาติกลมกล่อมแล้วก็ทานง่ายค่ะ ขนมจีนไหหลำนะคะ ก็มาจากเน่เลยค่ะ เน่ก็คือยายของแม่นะคะ มาจากเกาะไหหลำเลยค่ะ แล้วก็พอมามาทำที่นี่ก็ปรับปรุงสูตรมา แล้วก็ขายมาจนถึง หกสิบ ปีแล้วค่ะ
โอ้โฮ หกสิบ ปีแล้วเหรอ?
หกสิบปีจริงๆค่ะนี่ทายาทรุ่นที่สามแล้วนะคะขนมจีนไหหลำเนี่ยค่ะตัวเส้นก่อนเส้นบางคนบอกว่าเอ๊ะเส้นดูไม่เหมือนขนมจีนธรรมดาใช่ไหมคะตัวเส้นเขาจะมีความคล้ายกับเส้นอูด้งญี่ปุ่นนิดนึง
อา จริงนะ อ๋อ ๆ ๆ ใช่
อ่าแล้วก็มาดูว่าขนมจีนไหหลำแบบแห้งและแบบน้ำมันต่างกันตรงไหนยังไงเนาะ
อะฮะ
ถ้าเป็นขนมจีนไหหลำแบบแห้งจะใช้เนื้อเปื่อยเป็นก้อนๆทรงลูกเต๋า
นี่
แล้วก็มีหน่อไม้แล้วก็มีผ้าคีริ้วด้วยนะคะ
เออ
ราดด้วยน้ำซอสแบบเข้มข้นก็จะออกแบบหวานนำมีถั่วแล้วก็งาโรยหน้า
อ๋อ นี่แบบแห้ง
อันนี้แบบแห้งราคาหกสิบบาท
ครับ
มาดูขนมจีนไหหลำแบบน้ำหน่อยถ้าแบบน้ำจะใช้เนื้อสดๆจะไม่ใช้เนื้อตุ๋นเป็นเนื้อสด
อ๋อนี่ไง
น้ำซุปเนี่ยจะเป็นซุปใส
โอ้โฮ
จะหวานชุ่มคอกลิ่นแบบหอมกลิ่นงาอ่อนๆโรยหน้ามารวมไปถึงมีผักกาดดองและที่สำคัญต้องทานจิ้มกับซอสกะปิ
เฮ้ย หาซอสกะปิ
ใช่มันจะออกรสชาติแบบเปรี้ยวๆเค็มๆ
อุ๊ย
อ๋อ เหรอ
อุ๊ยดีๆ
ชามนี้ก็ราคาหกสิบบาทลักษณะคล้ายๆแบบอุด้งผสมเฝอไหม
อุ๊ย อุ๊ยน่า
คล้ายๆ
นึ
กินอะ
ประมาณอย่างนั้นนะคะ
อันนี้นี่ข้น
คล้าย ๆกัน
ๆน้ำจิ้มกะปิ
อันนี้แบบแห้งอ่าใช่ส่วนอันนั้นคล้ายๆน้ำพริกกะปิแต่เป็นน้ำ
ค่ะ
เออ
จิ้มกะปิของเขานะคะ
เออ
ครับ
แล้วก็มีเมนูน่าลองเยอะแยะมากมายนะยำไทยหมูอัดแน่นไปด้วยเครื่องแบบสุดๆเลยอย่างนี้
อืม นี่ ๆ ๆ ๆ
หมูสดลวกชิ้นใหญ่ๆรวมถึงมีการใส่หมูยอเอ็นด้วยนะ
เออ
แล้วก็โรยถั่วงาจะมีรสเค็มนิดๆเผ็ดหน่อยๆโอ้ยคุณ
เฮ้ย
อยากจะตามไปกินแล้วเหมือนกันเนาะ
อยากไป
อ่ะใครที่สนใจอยากจะลองเมนูเก่าแก่ที่อร่อยหอมกลมกล่อมแบบนี้แล้วหาทานยากด้วยนะคะติดต่อไปทาง Facebook ของทางร้านที่เราขึ้นให้เลยขนมจีนไหหลำเจ๊วา เจ๊หย่งหรือโทรไปหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้นะคะสอบถามเส้นทางกันได้เลยจ้า
จ้ะ อุ๊ย น่าทานจริง
โอ้โฮ
ๆ
โอ้แปลกเนาะอืม
เนาะ
อืม
ไม่เคยกินเลย
นะ
ไม่เคยทานเหมือนกันแล้วหาทานยากนี่น้ำจิ้มกะปิของเขาแบบนี้
ค่ะ โอ
เออ เนี่ยขนมจีนที่แบบว่าเป็นสูตรจากจีนจริง
เห็นไหม้
ๆ
ไหหลำจริงคือไหหลำเขาขึ้นชื่อเรื่องความแบบอร่อยคือทำอาหารอร่อยอยู่แล้ว
<laughs>
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็
อา
จัดกลมกล่อม
ดัดแปลงให้มันถูกปากคนไทยมากยิ่งขึ้นด้วย
เออ
อืมอะ
ครับ
เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมใน Facebook ก็ได้
เนาะ
จ้ะ
นะคุณผู้ชมนะ